อะไรนะครับ
ลูกว่าจะขอกับข้าวพ่อได้ไหม
อะไรนะ
ลูกว่าจะขอกับข้าวได้ไหมครับ เพราะว่าของลูกไม่มีตังค์ซื้อข้าว
ไม่มีตังค์กินข้าว หนูจะเอาอะไรครับ เดี๋ยวลุงจะให้ แล้วหนูมาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากกรุงเทพครับ
ฮะ
ลูกมาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ หนูไม่มีตังค์กินข้าว หนูจะเอาอะไรหนูเลือกเลย หนูเลือกเลย กินเผ็ดได้ไหม เอาขาหมูนะ
ข้าว
ข้าวอยู่นี่หนูหยิบเอาเลย แล้วหนูจะไปไหนต่อ
ลูกว่าจะกลับบ้านครับพ่อ
เหรอ
เพราะว่าของลูกไม่มีตังค์กลับ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่ไอ้อุดรครับ
บ้านอยู่อุดร อ่ะ กินข้าวก่อน
ก็ไอ้หลานเขาก็โกงตังค์ผมได้แหละ แต่ว่าผมก็ไม่มีตังค์อะไร
ใครโกงตังค์อะ
ก็หัวหน้าใหญ่ผมนี่แหละครับ
หัวหน้าใหญ่ โกงตังค์หนู โกงมาเท่าไหร่
โกงไปประมาณ 30,000 ครับ
เหรอ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็ มันก็สาปแช่งผมว่า มึงขอให้มึงไม่มีตังค์กินข้าว ขอให้มึงจนเท่าชีวิต
อ๋อ
ผมก็จนเท่าชีวิต
โดนนายจ้างโกง อ๋อ แล้วหนูทำงานเกี่ยวกับอะไร
ก็ไอ้ก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง อ๋อ หมดเลย แล้วหนูจะกลับอุดร แล้วหนูมีตังค์ไหม
ไม่มีครับ
แต่ลุงจะช่วยนะ อ่ะ มีไม่มากแต่ให้ด้วยใจนะ แล้วกินให้อิ่มนะ เดินทางปลอดภัยนะ หนูเรียกวินตรงนี้ไปก็ได้ ไปโชคดี หนูชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อการครับพ่อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อการครับ
ชื่อการ โอเค โชคดี
แล้วก็แฟนผมก็ท้องด้วยแหละ
แฟนท้องด้วย แล้วแฟนอยู่ไหนอ่ะ
ก็นั่งอยู่ตรงนู้น
นั่งอยู่ตรงนู้น
ครับ
แฟนท้องได้กี่เดือนแล้ว
2 เดือนครับ
2 เดือนแล้ว ไป ลุงก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ กินกับแฟนนะ กินกับลูกนะ โชคดีนะ แบ่งปันน้ำใจเล็กน้อย ช่วยได้ช่วยกัน
สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อครับผม เข้าสู่เต้ยพล Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ก็เห็นเรื่องราวดีๆ เบิ่งแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง ประทับใจนะ ก็คือเห็นคลิปนี้นะครับ ผมก็แบบดูคลิปนะ นั่งดูหลายๆ รอบนะ ผมก็มีความสุขนะครับ ที่ได้เห็นน้ำใจของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ที่แบ่งปันน้ำใจ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะครับ พี่ท่านนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะขึ้นโปรไฟล์ช่องต่อๆ ให้นะครับ ก็คือแบบว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจ อยากเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เขานะครับ ที่พี่เขาทำความดีนะครับ ก็นี่แหละครับ ช่องนี้เลยครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตพี่เขา เอาคอนเทนต์พี่เขามานำเสนอต่อนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วอดใจไม่ได้ครับผมนะครับ คือความเป็นจริงเนาะพี่น้อง มีน้องเขาไปขอข้าวกินเนาะ พูดแบบว่าน่าเห็นใจนะครับ ก็คือแบบ พี่ครับ ผมหิวข้าว ผมอยากกินข้าว ผมไม่มีเงินซื้อครับ ผมตกงานนะครับ แต่ว่าพี่เขาก็บอกว่า เออ น้องนะครับ อยากกินอะไรเลือกได้เลยนะครับ พี่จะให้นะครับ แล้วก็แถมยังถามว่า เออ เป็นสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับนะ ถึงไม่มีงาน ถึงตกงาน ก็บอกว่าโดนโกงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แถมตอนกลับพี่เขายังควักตังค์ให้เป็นร้อยนะครับ บ่าวเต้ยพลเห็นแล้ว ก็คือแบบว่าคอนเทนต์นี้ไม่ทำไม่ได้นะครับ ชื่นชมนะครับ ชื่นชมในน้ำใจของพี่เขานะครับ คือนี่แหละพี่น้องนะครับ คือบ่าวเต้ยพลก็เห็นนะ บางทีเห็นต่างชาตินะ มาทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยนะครับ เขาขอข้าวกินฟรีนะครับ คอนเทนต์นั้นนะ มี FC ส่งมาให้ผมดูนะ เขาขอข้าวกินฟรี เป็นร้านส้มตำเล็กๆ นะครับ แต่ว่าน้ำใจไม่เล็กครับผม น้ำใจกว้าง น้ำใจใหญ่นะครับ น้ำใจนี่เหมือนห้างเลย เอาง่ายๆ นะครับ ก็คือมีฝรั่งคนหนึ่งมาขอข้าวกินนะครับ เขาก็ให้กินนะครับ พอเขาก็พูดในคลิปว่า ผมไม่มีตังค์นะ ผมอยากกินข้าวตรงนี้ มีพี่ผู้หญิงท่านนั้นก็เอาข้าวให้นะ วิวรู้สึกว่าคลิปนั้นจะไปหลายแสนวิวนะครับ ผมล่าสุดที่ผมเห็นนะ ก็คือไม่เก็บตังค์นะครับ แต่ว่าพอกินข้าวเสร็จพี่ฝรั่งท่านนั้นก็จ่ายตังค์บอกว่า เออ ผมแบบว่าลองใจหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ นี่แหละครับ คือแบบประเทศไทยนะครับ คนไทยนะครับ คือถ้าเราไม่มีเงิน เราตกงานจริงๆ เราพูดความจริงนะครับ ผมเชื่อเลยนะว่า หลายๆ คนให้ความช่วยเหลือได้ แล้วก็แบ่งปันน้ำใจได้นะครับ ให้ข้าวกินได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์นี้ดีนะครับ แบบว่า โอ้ เห็นแล้วอดใจไม่ได้ที่อยากนำเสนอนะครับ เพราะว่าพี่เขามีน้ำใจจริงๆ นะครับ แบบว่าถ้าใครรู้พิกัดร้านพี่เขานะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมเห็นใน ตต. นะครับ ก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับนะ คนดีๆ คนมีน้ำใจแบบนี้น่ายกย่องและก็น่าส่งเสริมนะผมว่านะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยทั้งให้ข้าว ทั้งให้เงินนะครับ แล้วก็ถามไถ่ความแบบด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากใจของเขานะ แล้วก็เห็นใจพี่ที่ตกงานนี่นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้แบบจะออกมาว่า มาอะไรตำหนิอะไรนะ แต่ผมมาชื่นชมนะ แล้วก็เห็นใจทั้งคนที่แบบตกงานจริงๆ นะครับ แบบว่า เออ นี่น้ำใจคนไทยเนี่ยนะครับ มันแสดงให้เราเห็นว่าคนไทยไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่งกอะนะครับ คือแบบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ตอนคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก ถึงว่าไม่รู้จักกันเนี่ยครับ ไม่รู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้านะ บางทีอาจจะเป็นคนเร่ร่อนมาขอกินหรือเปล่า อะไรก็ให้อะ คือแบบว่าถ้าทำบุญไปแล้วนะครับ คือทำด้วยใจอะนะครับ คือผมทำไมถึงแบบอยากชื่นชมเนาะ ผมก็เห็นร้านเจ้านายผมเหมือนกัน บางทีคนจร คนเร่ร่อน คนสติไม่ดีมากินข้าวนะครับ นะ มากินข้าวก็ให้ทำให้นะครับ บอกทำให้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บตังค์ พี่ดูแล้วดูเขาไม่ปกติ ให้เขากินไปเถอะนะครับ เจ้านายก็จะพูดคำนี้บ่อยๆ นะครับ คือ ก็ไม่ใช่ถูกๆ น้ำข้าวก็ 60-70 บาทนะครับ แต่ว่าเจ้านายผมก็ให้กินประจำนะครับ ประจำ บางทีมานั่งกินข้าวที่ร้าน กินเสร็จแล้วก็ลุกหนีเดินข้ามถนนไปเฉยนะ แต่งตัวดีนะ แต่งตัวดีแบบว่า แต่ดูแบบเออๆ นะครับ เหมือนแบบไม่ได้กินยาประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือสติไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ แต่เจ๊ก็นั่งดูแล้วบอก เออ ไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ เขากินเสร็จแล้วเขาไปเถอะ ดีแล้ว เขาไม่ทำอะไร เขาก็บอกผมอย่างนี้นะครับ นี่แหละสิ่งที่ผมได้รับ สิ่งที่ผมได้ซึมซับมา แล้วก็ที่ผมได้พบเจอนะ สิ่งที่ดีๆ เนาะ ของประเทศไทย ของคนไทยนะครับ ไม่เล่าต่อไม่ได้นะครับ ไม่นำเสนอต่อไม่ได้นะครับ คนที่ทำดีนะครับ คนที่คิดดีทำดีนะ เราก็ควรจะทำให้มีชื่อเสียง หรือว่าผลักดันให้พี่เขาแบบโด่งดังนะ ผมว่านะ ทำให้พี่เขาแบบคนรู้จักหลายขึ้น เยอะขึ้นประมาณนี้นะพี่น้องนะ อาจจะให้คนรู้จักหลายๆ แล้วก็ให้คนไปซื้อข้าวซื้อของนำเพิ่นนะ เพิ่นก็เป็นร้านข้าวแกงไม่ใหญ่นะ เป็นร้านข้าวแกงเล็กๆ นะครับ แต่ว่าด้วยหัวใจนะครับของพี่เขานะครับ ขอเรียกพี่แล้วกัน ผมก็ไม่รู้นะ ด้วยหัวใจของพี่เขานะครับ น่าจะใหญ่กว่าร้านข้าวแกงแน่นอนนะครับ ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีจิตใจที่อยากช่วยเหลือคนอื่นนะครับ คือทำด้วยใจนะ ผมดูนะ ผมดูคลิปพี่เขาแล้วผมยิ้ม ผมมีความสุขนะครับ ผมบอก คือคนเรา คนที่มีกินอยู่แล้วเนาะนะครับนะ ถึงว่าไม่ร่ำไม่รวยหรอก ไม่รวย แต่ว่าคนที่ลำบากจริงๆ คนที่ไม่มีกินจริงๆ มาขอก็ให้นะครับ ก็คือดูลักษณะแล้วพี่เขาก็ไม่ได้แบบเป็นมหาเศรษฐีหรอก แต่ว่าพี่เขาน้ำใจอะกว่ามหาเศรษฐีอีก อันนี้คือเต้ยพลขอชื่นชม แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะครับ ว่าพี่เขาสุดยอดมากๆ นะครับ กับน้ำใจครั้งนี้ พี่เขาทำบุญครั้งนี้นะครับ กับปีใหม่นี้นะ ถ้าพี่เขาไม่เห็นคลิปผมนะครับ ก็อยากให้พี่เขาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ประกอบค้าขายการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักพี่เขาหรอก แต่ว่าอยากอวยพรนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่าเห็นแล้วก็ประทับใจแค่นั้นเองครับ ประทับใจที่พี่เขามีน้ำใจกับมนุษย์คนหนึ่ง เพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งนะ ผมเชื่อเลยนะว่าพี่เขาอาจจะให้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์นะครับ อาจจะให้เยอะกว่านี้นะครับ คนจร คนไร้บ้าน คนที่สติไม่ดี อาจจะมากินเยอะกว่านี้อีก ผมว่านะ แต่ว่าพี่เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายลงต่อๆ แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาคิดเห็นจั่งใดนะ กับการทำดีครั้งนี้นะครับ กับพี่เขาเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาช่องเต้ยพลได้นะครับ ถ้าก็เผื่อพี่เขาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจพี่เขาด้วยนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับ